ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติ พิเศษ และ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 28 มิถุนายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 4 เจาะ 41 42 และ 45 เม็ดเดียว 46 ชุด 3 ตัว 8 4 6 3 4 7 และ 9 4 2 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ